လာချိုကတနော်ပဒိုအမှုချပနော်ဝလာကေဒဘဝဲပါဒုကနာတာဖိုနော်ကောဒီကောကာတော့တနမညိတုကလာစပဒိုဘလော့ဒနော်ချေမလာလေပူဖိုဖိုတပဝဲကောဒီကောကကိုချူကလဘမစဖီနော်အတော့ကပဒိုနမညိနေနော်ပိုလမူဘီနီမူဘလော့မူဘလော့ခိုချက်ကတော့ဆချင်ဝိနဝိနော် အခုနေပိုနာကေဖလဲဖလော်တတတလတကလေဘူကဘတ်ကဖလဲဖလော်ဒါဒီစလေအဲပဘူကဘတ်ကကကြယူပါနော်လေအဲတလူဟီလာလိုဒိုနန်တဘူလာဘလာလိုဒိုမေဒါပစုပစာပူအဲဘကနာဟုစကောနော်ပနာဟုစကောလီချစကီလာအခတီဒီဘနေနော်ဟဲပလေအဲဝီယေရမီအလီယာစာနော်လေအတဲဘပရာတဲ့မောပကជីထောပတရကကြယူပါ နော်လေကလူကလူဖာဒိုနော်လေတာကောပစုထလတာကလူဒိုပူလေတာជីဘူជីခိုကကြယူပါနော်တာជីထောပတရကကြယူပါလေအဲကကြယူပါအဝဒါဒုနေဖာထောနော်တဲ့တာကွီတာဆူညောစာညောလေကြောယာကိုနော်အဖိုလီနော်ပอิสราเอลโพอักลา နော် မေလပอิสราเอลโพ อักลาเนနော်လေတောမူပူလေအတူဘခေါဘာရနေအာချီဘလနေနော်အိုဒေါ်တာကောတာခဲ တာလီတာပချောတာတီတာဘလကဲအိုရာယေ လေတောမူပူ လောချောတာတာကေတာကလိုနော်ဖဲလပါဣသရေလဖိုပယုဒဖိုနော်လဲနီလေအဲလဲလဲကြီ အိုကမီနော်လေကောအီယပူခနေနော်လေချောယဆေချို နော်ဒေါ် လေကေဘတာခိုတနာဖိနေဒေါ်ကေဝလာဆူတာကလက်တာဘာခလေ တာကွာချွဲဘူဖောကွာချွဲတာတာအောခီလတာခိတာဂျေအတာချေတော်နေနော် တော့ဖိနေခနေပိုင်စရဖိုချယကိုအဖိုလီ အာလဲ လဲလူအောနော်တာတာအောတာအောလဲလဲလူဘူဟုကြကော တော့ ปก สิญญาเลจอยโกอพอลีลชลจอยคอบจอยเสรกันนี้ก็จะว่า โอดอเนาะก็จะว่าเฮลอเล คนนุขบเลตะกุบะกุเซเลกกูทอพันล้อแล้วก็ซื้อเกลดา อ่าดิสเล อ่าก็ปูเพดตา ตาคิตาเจอะค่ะเนาะคนนี้ปาอียิโพ เสรพา เนาะเน อบาอบาตาดิลลอดิเนาะมีเลปาโพปาตีเนตาอตาอ อ่าบือพอเสรพาโอเนาะบือฮือโอตะไซบิลโดวะ ตอนที่ตะกาบันนี้เนาะว่ากลือละกาเล เอาตาแค่ตาบอนนี้เนาะ อ่าเพลตาคิตาเจขดาดาอาเวเสเนมีเลตาตาอเลอากาตัวบาโค อวดาเล เลลูอตาตาอเลลูบือฮือเล เอ่อก็ยีบุอปูเจเนาะ ตรงนี้พยาคันนี้จอปาฟาโรเนวดา เอ่อนาบะจอโยเสนะเลตาสุตาเกล เนาะเล เอ่อมาปูเพล เอ่ออปาทิปุกอบโฮเลปูเพลตาซาบิลโดเสรพาเนาะ ตาสุดาซอเลให้เปิดเลยยอชีคิบิเบเนาะคิบิเบเนทีนี้เนี่ยเปิดกันนะฮูสกอเลปยอชีจอปอลุอัตบเร นะกวจิเลไปฮีบรูโพอ๋อไปฮีบรูโพ เอ่อเป็นไม่ควรลิตาบเรเบียสัวสาเนเขาเลยอัตเตบกว่าเตนับกว่าดีนะเตเปิดนักกว่าดีได้เลย ปาลุตาโคพาโดเสพาเนเนาะปาลุตาโคเสพาเนบัตาคือทอเลปากญอเนาะ เมเลปาลุตาโคเสพาบัตาคือทอเลปากญออะคนนี้เนาะปากญอกลาอะคนนี้แต่แล้วปากญอเนี่ยตากโตเนาะตากโตปะเตดาเล มูโคตปูตาปากญอตปูตากมา เนาะ ปาลุตาโคเสปาละแกปาหกโพตกะเนาะปากญอโพตกะเนี่ยลอตีเนาะแล้วก็ดอ เอ่อตัดเลือดเปรียบะเนาะโอดอตากิจาบัจจาโอดอตากมูตากมา เนาะ เมรยาคนนี้ปาลุตาโคเสปาเนเนาะ ไอวดานาเปเนาะ นาเปปะเล อ่าตัวรตานุปนาเปบานะนาเปปะเลโอรตากิจาบัจจาศิลปา นาเปปะเล อาลอ ลอเตลตาเดบาปูนาเปปะเลเลกมาเกลาพรเกลตามูปู นาเปจิ เกกตลอมิละนอกจากเบ แกจิก็ปารกาเลอุตากิจาบัจจาแล้วตามูปูเนาะดอลิจอชิดาดีดาเลแพ้เลปลุตาโคและลุทอตา เนาะอาคาดอเกบัตุพราดาคานี ลุทอตาเสลกมาปูแพลกุย เนาะปราตาเดบะปตากมา เทนกาวเนปลุตาโคเซภายเนลุทอตาลุทอตะเคบัตุพาดาดิสเล อกมาเร มาบา เนาะมากชอกวีอันนอกจากได้เวตาได้บาจิโก เนาะ มิเลออเวดาเนแกปาดกาเลแกดิสเลปาตกาเลอุตตาได้บาตากมูตากมาจิโกเนาะ คนนี้แล้วชกแต่ แพ้และลุทราคันนี้ทอลปาและแกปลุตาโค เนาะก็บันนบาเลเออยาตกาอี ยแก ปกาได้บาพูจิโก ยาตกาอียโลบายวตาซากญอ ยาตกาอียโลบากจิโกก็จ่ายว่าอัตตปลายตากมา เนาะ อีละชกแต่เนี่ยดีนี่บานนบา บานนบาลบาสดินี่ ดิสเวลาสลชเลเวลาแกปันโดปแกสบุสคาด เพลบลลุทอ มิซาตลุจิ จิดุปตราคันนี่ดปบันนอลบสดีทอโบ นะแล้วชกแต่ปลา แล้วก็จ่ายว่ามีเนี่ยไปเก็บไว้ได้บาพุทธกาดบโลบาจก็ยัว อัตตาสุญญสากญอ ยัวตามาปูเพลตาได้บาตากมาเสพา เนาะดอตาลุตาลาเลตาลุมิซาปูเนนกติเลอาโอเนเมกว่ากว่านอเนาะกว่านอเนี่ย ตาลุตาลาระคาเลปะโดเนเซกยจูเนาะเซกยจู เนาะจะคือเลือกลุทอตาเดวันนี้เนาะ ปเมเลกว่าเลตาทุผ่านเนาะเพลปะโดเซจีคันนี้ เอ่อปะเคตาตาวิลาสัจจูเคตาชุนเสลกจายัว เนาะดิสเล เอ่ออากมาปูแพลกุย เนาะปัดโดซอคา อาตาสุตากมามากชอเก ตาเดบาตากมาเสพาเนาะตาเดบาตากมาเมโอติมีเล ปัดโดอปูเนาะอันนี้มอกใจว่าก็เซกุยมากชอกุยตาเดบาเสพาดิสเล เอ่อจื้อเนาะจื้อเล เดตาแกซอคาเนาะจื้อเลปะตาพูลสุจาชีดิสก็ลุทอตาลุทอตะไค เนาะเล เอ่อตาเกตาวาโคตาจอตาเชียโคดอเกจก็ก็จะอยู่ตาโชเรก็จะตาเฮลบิจอชีอะแกลโกล เลอะกลอบะเล ไปโพคโพ ลอบะเลปะกอมอะกลาเนาะดอลิจอสกีเนาะแต่สักคือจอเนาะลิจอสกีเซเบเบเนแต่นี่เนี่ยเกลตากิตาโกลเล เอ่อก็จะเยซูคริสต์ มาบลาเกปะเลอเมบลเนาะอเมที่ดาวตะกะ แล้วก็มีเลบัติเมนะบัติเม เลลิจอสกีเดเลอเวดาเค เชนอเควดาเลแกลสปีทีเนาะแกลเค เดเพลนักวิลกิจสวีเฮเนวดาก็ ก็บสุทอเนาะ เนาะก็ได้ ดา เยซู จอดาวิอภัวเลียสักยอยาดิเก คนนี้เพนคันนี่เราก็เลยปากมือนี่ ดิสเลมิตามิตา เปลือเจแต่เออตบัดสอดบัดเสบะเออตบัดก้อนนี่บ่จะได้มันเนาะ ปะตรอปะนอนเนี่ยตรอเนาะ ปะชาดิจชิตระปะดีตรอเวลาก็ดดีโด ตอนที่เราก็จะเนี่ยก็จะเยซูคริสต์นาฮูเว เนาะดอ ก็ดะเนาะ ก็ก็ดะคนนี้ปากมุสิปะเตเลเออ ปะชุนซาเนาะเกเทดอ ก็จากกนาลีเนาะก็จากกนาลีคนนี้เวลาสักคุตระวันนี้ แลขอเลก็ใจสุคริยกอทีก็ใจสุเจ้าเนาะเจ้าเลย เนซาลอมตามีแล เนาะ คนนี้เวลาเตบก็ใจสุครีเลยแต่ หมอเนี่ยก็ดื้อที่ทางเรียจะตัดกี่ไอ้เตบก็ใจสุครีนี่นะคนนี้ ก็ใจสุครีมาบลาเก อเมคลีดอเมคลีที่เราเกตาเนาะ คนนี้ลบตามุปุเนจวเลปะโดจมเล ตาเสรพเนอาโอเลปปนนาปูจิกเนาะตาคีตานะ เนาะตาปลีตาพื้ตาตลอดติตลอดเชโอดอบกะ อะคนนี้เกตาสุรซอโดราเนาะโดรายอราเลปุกอ ปตามุปุเนปมิมาเรมีเนปตา เอ่อตาเรเนโอเลตากอปู ปะญอลกะเตลุเตทัดปะพอเกโอเลเสียทอตาเกโอเลตากอ เนาะ พอเกโอเลเสียทอ นอเกโอตากอเดนิเสเจเนาะ ก็ปูเดเนาะแล้วก็มาตาเกเนตาปะเปลนาโอเนาะ ตาเปลตาติตาตาเลตาปจอโอ ตาทือนะตาเลือนี่นะเลือตาเลือตาบาวาปูนี่ โอดาคอตรุรุละเนาะ เนี่ยบาชาปบา นอบเราภาษาเนาะ อ่าดอปบาขีราคอตาเลกจาอยู่ว่าเนาะดิสเล เอ่อเราชอบได้เพลปโตดาบาละบ้าเนาะตัวดาบา เลบานี้เนาะปกบานอวสเลบาขีตามาเจลกจาอยู่ว่า ดิสเลเราชอบได้เคเนตากุบากุเซนะเคเนตาสิญญาณเป อ่าดิสเล ปาลอเนาะปาลอตาก็ตาแค่เลปโตก่อนเนี่ยเลกจาอยู่ว่า อาจิปู เนาะดอเคเนตามาเจดิสเลปกติแกลเคทอเนาะปกูดอคุนุลาชีคุนุลาเกโอดตาสิญญาโอดตานาเป เนาะดิสเลปก ที่แกลเคทอลาเกดิสปกซื้อปกแกลเก ตาก็ตาแค่มีละเฮบับไกเนี่ย ละ อาเกกตนะละเกตละบากตเนาะปก กวานิตาโดเล ดิจอสเกปูโอเจกอนนะเล จอปาสโลมอนเนาะจอปาสโลมอนแพ้ถอดเปิดอะไรกันเนี่ยเวลาญาบอดีโพสาดีเนาะ อะคนนี้ก็จะยอดเออ กว่านี่ก็คิดอะไรมีละจะจะเฮลนะ จอปาสโลมอนจะคิดตากุตากันนอมีบะ เคตมีละ เคนั่นตากุบากุเซ เลก็จะอยู่ว่า อ่าปะโด โอกานิทาเนาะโอกานิทา ปะโดเตดีเนาะ ตากูตากาตซาลอซาลอยวตากูตาหมอ ตากูตากาตบาซาบาซายวตาคือตาชา ตากูตากาตซาคือซาคือเลยยวตาเฮบลือ ตากูตากาตซาพีซาพีเลยยวซาจอชี ตากูตากาเจตลูเจลูเลยยวตาเฮกู ตากูตากาเจตมาจะมาเลยยวตาบาสะ เนี่ยประดกการในท่า เอ่อ สัพพลุไปสเลดอกก็เลยลซอเคเคเนตากุบากุเซเคเนตานุปนับ เลกจ่าอยู่เนาะအခုနေမော โพลีปูแวมุสกก็ดีกว่าฮิเนตาสุราไซดอลูทเฟเนาะ ตัวเทพตามูปูตแก ตาติมีเลกมาจะบับกันเลปกโดทอทอทอเล ตาเกตาวาปูนเลตาจอดาชเกปู เลตาบายวาซาปูอากเตยเนาะมอปะปะโดชเกชวาซือ เนาะมกจายวาเลอโจกมอโดตือ ปากจาโพกจานะซาชิกจาโชเกชวาบาซือก็กาเดรเก